ถอยไหมถอยไหมถอยไหม ใส่มาเลยใส่มาเลย เอาไป ไป ถอยถอยถอย ขวาบิดขวาบิด ส่งเลยส่งเลย ใส่มาได้มา ถอยหลัง เอาส่ง เอาส่งไปส่งไป ถอยหลังถอยหลัง
ครับสวัสดี The People ครับ
เอา
เรามาเรียนรู้ระบบขับสี่ง่ายๆนะครับ ในรถที่เป็นขับสี่ที่ไม่มีตัวช่วยนะ อย่าง วีโก้คันนี้นะครับ ด้านหลังใส่ขนาดใส่ Limited มาแล้วนะครับ ข้อเสียของ Limited คือจะต้องเร่งให้ได้จังหวะ นะครับ พอประมาณในระยะหนึ่ง ถ้าค่อยหยอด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 เนี่ยนะครับ แผ่นคลัตช์ ก็จะยังไม่จับให้นะครับ ก็ จะเหมือนเป็น ขับ ซีอิสระทั่วไปนะ ถ้าท่านค่อยๆหยอด ค่อยๆหยอด ค่อยๆหยอด ก็จะ ไม่มีแรง
ลงไปเองติดเองนะครับ
ชุด ชุดนะครับ เพราะว่ามันจะถ่ายกำลังไป ล้อใดล้อหนึ่ง ซึ่งล้อนั้นก็ไม่สามารถที่จะฉุดรถ
เกินได้
ไปได้ ไถไปไถมาค้ำก่อนนะฮะ แต่ถ้าซัดแบบแรงๆนะครับ limited หลังก็จะจับแล้วก็จะผ่านอุปสรรคไปได้นั่นเอง หยอดเมื่อไหร่แขวนก็จะถ่ายกำลังไปล้อใดล้อหนึ่ง แล้วแต่คุณพี่เขาจะไปนะครับ แล้วข้อเสียของ limited คือไม่รู้เมื่อไหร่มันจับอยู่นะ แล้วมันก็ไม่แจ้งเราหรอกว่ามันจับแล้วนะครับ ต้องใช้ความรู้สึกและประสบการณ์ ซึ่งจะต้องใช้ความเร็วในระดับหนึ่งนะครับ ถึง limited จะจับ เนาะ แล้วก็ถ้าค่อยหยอดๆเนี่ยก็ธรรมดาครับ มันจะถ่ายกำลังไปล้อใดล้อหนึ่งนะฮะ อาจจะถ่ายไปล้อที่ติดพื้นอยู่นะครับ ซึ่งก็ล้อเดียวมันก็ฉุดไม่ไหวนะครับ ก็ นี้มันก็เลยจำเป็นจะต้องมี Diff-Lock ปั่นคู่มาหรือ traction control มานะครับ
โอเค
traction control ก็
เอาไว้
ข้อเสียคือถ้าหนักๆหน่วงๆเกินไปนะครับ
ลอง air lock นะครับผม สำหรับ
ก็ไม่สามารถฉุดรถได้อยู่ดีเพราะ
พี่ๆนะนะ ที่จะสนใจจะติด air lock เพิ่มเติมนะครับ
ถ้าเกินขีดความสามารถนะครับของ
โก้คันนี้ไม่มี air lock นะครับผม
traction control ก็
เป็นติดหลังอย่างเดียวนะครับ
ปล่อยอยู่ดีนะครับ ก็ล้อใดล้อหนึ่งหยุด ถ่ายกำลังไปอีกล้อก็แขวนอยู่ดีครับผม
ครับ
ดังนั้นนะครับเนินล้อสลับนะครับคือเนินปราบนะครับ สี่คูณสี่เลยทีเดียวนะถ้าเราไหลแบบต่อเนื่องนะครับแล้วก็ไม่หยุดหรือได้จังหวะ ที่ Unlimited จับเราก็จะดูเหมือนไปได้โดยลื่นแต่ก็จะเสี่ยงชนโขดหินหินคมหินลอยนี่มีปัญหาแน่นอนแต่ถ้าท่านค่อยๆหยอดค่อยๆจับนะครับไม่ให้เป็นทางของ สี่คูณสี่ ธรรมดารวมถึง สี่คูณสี่ Limited ซึ่งถ้า Limited ก็จะไปได้แบบ ดีขึ้นกว่าขับสี่อิสระทั่วไปนะครับดูค่าการเดินรถต่อเนื่องอะไรต่อเนื่องให้ Limited จับมันก็จะไหลไปได้ครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่จอดหรือ ชะลอดูหลุมดูอะไรเรียบร้อยครับแรงฉุดมันถ่ายไปล้อใดล้อหนึ่งมันขยับไม่ไหวนะครับ ก็จะเห็นความชัดเจนนะครับ อย่างช่วงนี้นะลองขุดหลุมใหม่ๆแล้วลองให้เห็นว่าระหว่างที่เราหยอดหยอดนะครับ ถ้าล้อลอยเสร็จปั๊บนะ มันก็จะไม่มีแรงฉุดนะครับมันก็จะหมอบอยู่กับที่เลยนะครับไปมาแขวนเนี่ยอย่างมุมนี้มุมแขวนแต่ถ้า นะครับเป็น Diff-Lock นะครับสองล้อหลังนี่ก็จะถีบรถให้ขึ้นเนินนะครับแล้วก็บันไดข้างก็จะพ้นจากอุปสรรคเพราะตรงนี้ไม่มีหินเป็นเพียงดินที่ขุดขึ้นมาทดสอบใหม่ๆเนี่ยนะฮะบันไดข้างจะยังไม่ถึงชำรุดก็คือทำให้ทุกท่านได้เห็น นะเพราะว่ามุมนี้นะครับถ้ารถ ล้อหลังเนี่ยสามารถหมุน ปั่นคู่ขึ้นมาเนี่ยก็จะยกรถนะครับ บันไดข้างเนี่ยที่แขวนอยู่เนี่ยขึ้นมาจากหลุมได้อันนี้คือโดนล็อกเลยครับเพราะว่าล้อหน้าเนี่ย ลอยล้อใดล้อหนึ่งล้ออีกล้อหนึ่งก็ฉุดไม่ไหวอยู่แล้วเพราะรถค้ำไปแล้ว
ทรมานรถเหลือเกิน ค้ำแล้ว ค้ำแล้ว
นะครับแล้วล้อหลังเนี่ยนะมันมีรอยอยู่จบครับนี่ฮะแล้ววิ่งมาช้าๆใน limited ไม่จับก็ อ่า
ครับเอาไว้ทดสอบเสร็จนะครับ
ยิ่งไม่มีแรงฉุดสองล้อยิ่งจบเลยนะครับจะไม่มีแรงอันนี้คือทำให้ทุกท่านได้เห็นนั่นเองนะว่าระหว่างรถที่มีอาวุธหนักอาวุธเบาไม่มีอาวุธมันต่างกันยังไงนะครับวันนี้ช่างหมีนเรศวรดีเซลนะครับมาทดสอบให้ดูนะครับนี่
ยัง
เตรียมรถแมคโครไว้เตรียมยกเลยนะครับแล้วมาลองมาดูรถที่มีอาวุธกันครับเนินสลับใหม่ๆลึกๆเช่นเดียวกันครับ
โอเคครับ
ไต่เหมือนขนมเลยครับ นี่ฮะไม่มีอะไรเลยทั้งที่รถก็ยกความสูงใกล้เคียงกันนะฮะ อ่า Fortuner New Fortuner คันนี้อาจจะยกสูงกว่า อ่า Vigo เล็กน้อยนะครับแต่ก็ไม่ใช่ ปัญหาและอุปสรรคว่าเออมันติดเพราะความสูงไม่สูงเพราะว่า เป็นหลุมที่ใช้ทดสอบนะครับมันไม่มีหิน อ่าสกัดหรืออะไรต่างๆแต่อย่างใดนี่ฮะ ความล้อลงล้อลอยล้อที่เหลือก็หมุนทำให้เราผ่านอุปสรรคไปอย่างง่ายดายกันเลยทีเดียวอันนี้เป็น เนินหินรับแขกของ เขาตะเมียนครับ ดูความพิเศษของระบบมี Diff-Lock หน้าหลัง คันนี้ใส่ Diff-Lock หน้าหลังนะครับ เป็นระบบ Air Locker ก็ไปแบบนิ่งๆนะครับ ใส่เกียร์หนึ่งเกียร์ zero นะครับ แทบจะยกเท้าแล้วปล่อยรถไหลได้เลยนะฮะ ประมาณนี้ นี่คือความต่างระหว่างขับสี่อิสระธรรมดาทั่วไปมี Limited แล้วก็มี Diff-Lock นะครับ ประมาณนั้น หรือถ้าบางจุดใช้ traction control นะครับที่ จับเร็วๆหรือฉลาดหน่อยก็พอไปได้ก็คือเป็นเป็นเลเวลของ ระบบขับเคลื่อนครับที่เราจะต้องมี
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย